เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะนี่ก็ มาพบกับท่านประธานจ๋อของเราคุณโยม ท่านจ๋อของเราตอนนี้นะนั่งกินเมล็ดทานตะวัน นะเก็ดเก่งด้วยนะดังแก๊ดแก๊ดเลย
นะครับเอาโต๊ะไหมครับ
ลูกเนนมานี่ดีกว่าพระอาจารย์น่าจะไปเกาให้ดีกว่า เวลาถ่ายเราอาจจะถ่ายเงี้ยให้เห็นอย่างเงี้ย แล้วก็ซูมมาเห็นหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยกำลังกินอย่างเงี้ยบ้างอะไรบ้างเงี้ยไม่ใช่ว่าอย่างนี้อย่างเดียวเลยมันไม่น่าสนใจการน่าสนใจเนี่ยยืนใกล้บ้าง นานๆทีถึงจะอย่างเงี้ยให้เห็นเต็มหมดเงี้ยเข้าใจป่ะ อ่ะ เนี่ยเจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ เป็นยังไงลูก ตอนนี้กินเมล็ดทานตะวันคนโยม ตอนนี้กินเมล็ดทานตะวัน มาเลยหวีขนให้ <laughs> บอกหวีขนเสร็จปั๊บโยมเอ้ยสไตล์เลยสตันเลยคือ นิ่งเลยอ่ะกินก่อนกินก่อนอ่ะ กินก่อน ฮะ สูบไม่เห็นตอนที่เรากำลังกัดกินเฉพาะหน้าเฉยๆเงี้ย วันนี้คือเราน่าสนใจ อร่อยไหมลูก
ไม่ต้องมองทางนี้ก็ได้
โอ้ยมีขนงามเลยเว้ย วันนี้ขนงามจังเลย
สวัสดีค่ะจ้า
นะตอนนี้ก็ขนเขานิ่มคุณโยมขนนิ่ม นะขนเขาจะนิ่ม ใครไม่เคยมาจับจ๋อเนี่ย มาจับไข่จ๋อได้นะคุณโยมนะ
จอหล่อยิ้มหวาน
ใครว่างๆมา
จอมาแล้วจอน่ารักมากค่ะ
จ๋ออยู่ที่วัดอะไรลูก จ๋ออยู่วัดอะไร
สวัสดีค่ะ
อ้าวโยมสระบุรีอยู่วัดอะไรถามอยู่วัดอะไร
อยู่ใต้ครับ
ต้องบอกโยมด้วยวัดหนองยาวใต้นะครับเนี่ย โยมมาชมจ๋อเลยนะครับ ตอนเย็นๆคุณโยมนะมา เที่ยวเล่นหาจ๋อกันได้ นั่นเอาอีกแล้ว โอ้ยกูนี่ ไหน
วันนี้จานมาเกาให้นะครับ ไปหาจอมาแล้วตัวจริงหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> หล่อเหมือนเนนใช่ไหม หรือว่าดื้อเหมือนเนน ซนเหมือนเนนนะสิใช่ไหม นะเจริญสุขเจริญธรรมยามเย็นๆนะคุณโยมนะ นี่ก็ ท่านประธานจ๋อของเรานะก็มา อยู่ที่ วัดหนองยอใต้ ก็มีลิงอยู่อีกตัวหนึ่งคุณโยมนะมา มีโยมส่งภาพมาให้ดูนะมีลิงแต่ว่าตัวจะผอมกว่าจ๋อเยอะโยมเป็นลิงหนุ่มลิงเล็กอยู่ นะก็มาที่หมู่บ้านนี่แหละแต่ปรากฏว่าก็ นะ ก็ไม่แต่ไม่มาทางวัดนะคุณโยมนะ ก็ไปขอเขากินตรงนู้นตรงนี้ไม่รู้หลุดมาจากน่าจะหลุดมาจากทางพระฉายหรือเปล่า
จ๋อดีขึ้นมากแล้วสู้ๆนะเจ้าลิงอ้วน
ไม่ยอมกินจ้ะ เอาไหมลูกกินป่ะ
<laughs> แม็กไปไหนคะ
แม็กเมาครับ แม็กเมาแต่เมาอยู่โยม
แม็กเมาครับโดนอาจารย์ลงโทษ <laughs> นี่ยิงฟันโชว์ได้มีฟันแล้วเนี่ย หลวงพี่อุ้มใส่ตักให้ดูหน่อย
ใจเย็นๆโยมเอ้ย
จ๋อน่ารักจ๋อน่ารักตลอดเลยจ้า
มือเขาจะเหมือนมือคนนะคุณโยมนะเนี่ยมือจะเหมือนมือคนเลยจะมีอยู่5 นิ้วแต่นิ้วโป้งทำไมเล็บเหลือเนี่ยนี้นุกเอ้ยนิ้วโป้งไม่เล็บเหลือแค่นี้เอง
กราบสาธุเจ้าค่ะ ทักทายลิงจ๋อค่ะ
<laughs>
ยังไม่มืดเหรอครับที่นั่นบ้านผมเราที่วัดมืด
ทีนี้ยังไม่มืดเท่าไหร่ ก็ใกล้แล้วล่ะ
จ๋อนอนสบายเลยจ้า จ๋อเงียบมีความสุขแน่
<laughs> นอนสบายสบายเวลาถ่ายมือต้องนิ่งๆอ่ะเขาจะดูไม่เวียนหัวนะเขาจะนั่ง
นอนสบายเลยสบายเลยพ่อจ๋อ หลวงตาไปไหนคะหลวงตาไป
ไปบ้าน ต่างจังหวัด
บ้านครับ
ไปต่างจังหวัด
สบายเลยจ๋อ จ๋ออารมณ์ดีแล้ว เหรอคะเมื่อเช้าอารมณ์ไม่ดี จ้ะตอนนี้พระอาจารย์เขาก็ มาดูจ๋อนะก็เลยอารมณ์ดี เอาเป็นว่าเมื่อเช้าไม่ต้องพูดถึงครับ
<laughs> เมื่อเช้า
ฝนตกไหมไม่ตกครับฝนที่นี่ไม่ตกนะ
จอดุหรือเมื่อเช้า
ครับ
เหรอ
วิ่งไล่สวบนี่นะ
<laughs>
เอาขนมไปให้จ๋อ
เราทำไมถึงกับพระอาจารย์ไม่เห็นสวบอ่ะ
อีกได้ไหมคะ
ทำไมนอนนิ่งเลย
ต้องฝากค่ะเขาน่าจะคิดถึงพระอาจารย์นะครับ
อ๋อคิดถึงพระอาจารย์เหรอ แต่ถ้านั่งยองๆมันเมื่อยคุณโยม <laughs> มันเมื่อย ถ้านั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้ก็จะนั่นหน่อย
จอกินเก่งแต่เหงาอยู่นะ จอรักหลวงพี่ค่ะ บ้านจอหลังไหนหลังใหญ่มาก จ้า
ใหญ่กว่ากุฏิใหญ่กว่ากุฏิเจ้าวัด
จอชอบพระอาจารย์ <laughs> จอบุญเยอะ อย่าง สบายจริงๆเลยนะจ้าหลวงตาเชิดไปไหนครับไม่เห็นเลย หลวงตาเชิดเขาไปบ้านนะครับ
ต้องบอกว่าไปต่างจังหวัด
อยากเห็นตัวจริงจ้ะ มาเที่ยวเล่นก็ได้นะครับ
อันนี้วัดอะไร
หนองยาวใต้ครับ
ตำบลอะไร ตำบลอะไร เอาไม่รู้โอ้ยคนหนองยาวตำบลหนองยาวใช่ลูก
หลวงตามาไหนคะ
ตายแล้วลูกเนนไม่รู้จักตำบลอะไรแล้วคันนี้ จ๋อเนาะ ไงท้องดิ ไงท้อง ไงท้องดิไม่ยอมไงอ้าว
โอ้กระดูก
ไง ไงท้องแบบนั้นแหละถูกต้อง ไข่ดูไข่ใหญ่มาก
โอ้
ถ่ายรูปแป๊บนึง ถ่ายท่านอนที่ อันแสนที่จะ สุดยอด
ท่าขนุนกิ่ง จะโยมดูนะครับอันนี้คือท่าขนุนกิ่ง
นี่คือท่าที่จ๋อชอบที่สุดเลย
แน่มองพระอาจารย์ดีแล้ว
ต้องฝั่งนู้นนะ
ต่อลงถึง
นี่ ไข่ใหญ่ๆโยม ไข่ใหญ่ๆ
ต่อนอนสบายเลยจ้า
<laughs> อันนี้คือท่านอนที่จ๋อนอนเป็นประจำนะคุณโยมนะใครเห็นทั้งตัวของจ๋อเนี่ย ท่ากำลังนอน
ไข่จอใหญ่มาก <laughs> ญาติโยมมาเอาไข่จอไปต้มก็ได้นะครับไปต้มไปทอดก็ได้นะ
จ๋อให้ไหมให้ไข่โยมไหม ฮะให้ไข่โยมมาไปต้มไหม
สวัสดีจอจ้า
อ๋อดู ท่านอนที่ไม่เหมือนใครคุณโยมนี่คือท่านอนของจ๋อ
จอพูดฟังรู้เรื่องที่อาจารย์บอกว่าหงายท้องก็หงายจ้า เลี้ยงนานแล้วรักสงสารแหละ แต่วัดมีงูเหลือมไหมคะ
ก็มีอยู่
เห็นร่องไม้แล้ว
แต่ว่ากรงมันกรงคือรูมันเล็กงูเหลือมเข้าไม่ได้
เขาบอกว่าเห็นร่องไม้แล้วนี่
อ๋อไอ้เวลาเดี๋ยวจ๋อกัดเอา นะจ๋อกัดงูเลยใช่ไหม เดี๋ยวให้เนมมันนอนด้วยก็ได้
จ๋อน่ารักมากค่ะ ไม่ดีนะครับ <laughs> มันสบายใจ
มือโยมเอามือจับเท้าตรงนี้แล้วก็จับเท้าตรงนี้เห็นไหมเนี่ย <laughs> เอ้ย
ถ้าขนุนกิ้ง หลวงพี่จับมือจ๋อหน่อย จ๋อคิดถึงแม็กไหม ต้องทำไข่ตุ๋นครับ <laughs> ไข่ตุ๋น ชอบดูพระอาจารย์มากมาหาจ๋อมาก
นี่ไข่ใหญ่ๆ
จ๋อเล่นโยคะ
<laughs> กายกรรมโยมเล่นกายกรรมโยมใครจะมาฝึกกับจ๋อได้เลยนะคุณโยมนะฟรีคุณโยมนะท่านี้โยมลองไปนอนอยู่ที่เตียงดูก่อนจะหลับโยมนอนลองนอนท่านี้นะใครนอนไม่หลับนอนท่านี้เลย <laughs> ยกขาแล้วก็จับ <laughs> ยกมือจับขาสองขาโยมเนี่ย
หลวงพี่ต้องหาเมียให้จ๋อ
ใครนอนไม่หลับ
<laughs> ท่านอนสุดยอดเลยนะจ๋อ
เป็ด งอบอก
มือจ๋อน่าจับ บุญของจ๋อมาจับมือจ๋อก็ได้นะครับ <laughs> ท่านอนสุดยอด
สมัยก่อนจะจับจ๋อนี่ไม่ได้เลยคุณโยมนะเขาไม่ให้จับง่ายๆเลยนะ อาตมาภาพอยากจะจับอยากจะลูบอะไรนี่โอ้โหต้องจับที่เท้าเขาหน่อยเดียวจับหางก็ไม่ได้ห่วงมาก
แม็กจะไม่กลับมาหาจ๋ออีกหรือ
แม็กหนีไปกินเหล้าโยม
<laughs>
ไม่รักกระจ๋อละ เดี๋ยวนะ
แม็กไปไหนคะ
อีกไม่กี่วันก็ไปรับมัน
เมื่อเช้าอารมณ์ไม่ดี เหรอคะแม่นครับ FC ประธานจ๋อจ้า
FC จากไหนบ้างเนาะรายงานตัวหน่อยแล้ว
จ๋อไม่ต้องการเพื่อนจ้าต้องการอาหารและมีญาติโยมมาเยี่ยมจ้า จ๋อเจอพระอาจารย์อารมณ์ดีเลย พระอาจารย์เมื่อยแล้วจ๋อ
โอ้ยเกาขาเกาขา
จ๋อท่านอนสุดยอดมาก อ่างทองค่ะ นครสวรรค์จ้า กลางคืนมีไฟไหมคะ
ไฟดีๆ
มีไฟเหลือครับ
เพราะจ๋อไม่ค่อยชอบแสง คืนนอน
พัทยาค่ะ สมุทรปราการเจ้าค่ะ ร้อยแอดนี่คืออะไรครับ
คุณโยมถ้าเป็น มีแบบเพจจ๋ออื่นนะที่ไม่ใช่เพจธรรมะสุขใจให้ปัญญาหรือว่าเพจของเจ้าแม็กเนี่ยนั่นคือเพจปลอมนะคุณโยมนะมีคุณโยมทักเข้ามาบอกว่าพระอาจารย์มีเนี่ยคนใช้เพจเนี่ยใช่ของวัดหรือเปล่านะทักเข้ามา ขอค่าอาหารให้จ๋อโอ้ย แสดงว่าเพจปลอมนะโยมนะ เพจ คือที่วัดไม่มีนโยบายในการทักขออาหารให้จ๋อกับใครเลยนะ ยกเว้นแต่โยมจากที่จะซื้ออะไรให้จ๋อแล้วก็โอนมานะก็จะซื้ออันนู้นอันนี้ไว้ให้จ๋อ แค่นั้นเองแต่ไม่มีนโยบายหรือมีอะไรที่จะ ไปให้จ๋อแบบนั้นนะคุณโยมนะก็คือไม่มีทักขออาหารคุณโยม นะไม่มีทักขออาหาร
เกิดสบายเกินปุยมุ้ย
<laughs>
สมุทรปราการค่ะ ลพบุรีค่ะ
ไหนมีสระบุรีเปล่า
<laughs>
อ๋อ
นี่ถือไว้กำไว้เลยนี่
ถือไว้เลยนี่
สาธุเจ้าค่ะน่ารักมากค่ะ
<laughs> กี่คนแล้วมีโยมกี่คน
ขอนแก่นจ้า
มีโยมชมกี่คน
FC ประธานจ๋ออยุธยาจ้า
<laughs>
ประยุทธยา
ประยุทธ์
<laughs>
<laughs> อ่านผิดหรือเปล่าหรือเขาพิมพ์ผิด
ผมอ่านผิดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวไปหาจ๋อซื้อขนมกับผักไปให้กินนะคะ
จ๋อชอบกินผักนะโยมนะจะเป็นพวกผักกาดพวก มะเขือเทศพวกนี้ต่างๆคุณโยมนะ มะละกออย่างเงี้ยนะ
พระอาจารย์เอ็นดูจ๋อแบบเต็มรูปแบบตั้งแต่แรกถึงทุกวันนี้แท้ๆ เพชรบุรี
แต่อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลามาไลฟ์สดนะคุณโยมนะเพราะว่างานเยอะอัตภาพงานเยอะคุณโยม
สุรินทร์ค่ะ
นะเดินทางไปต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้าง
ข้าวขนมไปฝากจ๋อ
แต่หลังจากนี้ไปคุณโยมสามเณรจะเป็นคนมาไลฟ์สดจ๋อทุกเช้าทุกเย็นนะเดี๋ยวจะให้เณรมาเป็นคู่เนาะมาเป็นคู่ มาไลฟ์สดจ๋อวิถีชีวิตจ๋อ
แชร์แล้วค่ะจ้า
แต่เณรจะมาจับมาเกาแบบนี้ไม่ได้โยมนะจ๋อไม่ค่อยยอมเนาะ
หลับแล้วครับ จันทบุรีค่ะ ค่ะ กราบพระอาจารย์ค่ะ นครราชสีมา FC จากกาญจนบุรี พระอาจารย์น่ารักค่ะ จ๋อก็มีความสุขค่ะ แชร์ถวายกำลังใจเจ้าค่ะ FC
ตอนเช้าก็ดูฟังธรรมะแล้วก็มีโอกาสได้มาฟังมาดูจ๋อเนาะ <laughs> ลิงจ๋อลิงอ้วน
ใครที่เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เข้าเวลาเข้านอนนะคุณโยมนะ
คนดู300กว่าครับ376ชอบฟังข้อคิดของพระอาจารย์ค่ะ ต่อแสนรู้สาธุสาธุ
ไข่นี่คุณโยมเต็มมือเลยนะเนี่ยไข่จ๋อเนี่ยเต็มมือเลยนะโยมนะเนี่ยไข่แต่ละใบเนี่ยเต็มมือเลยนะ
กำหนึ่งครับ
<laughs> ใครอยากโชคดีมาลูบไข่จ๋อโยม <laughs> ลูบไข่จ๋อ
ถ้าอยาก โชคดีให้จ๋อกัดเขี้ยวหนึ่งครับ
<laughs> ฝากรอยไว้ใช่ไหม
ครับ FC ราชบุรี จ๋อนอนท่าไหนก็น่ารักจ๋อทิ้งทำไม ไม่มีสระบุรีเลยครับ
ไม่มีคนสระบุรีเลยเหรอเนี่ยโอ้
ครับ ใบไม้
ที่ไหนเยอะสุด
<laughs> เยอะเกิน นอนถือปิโป้สบายใจ สวัสดีจ๋อ เดี๋ยวข้าพเจ้าทำก๊อกน้ำ มีสายยางไว้ฉีดทำความสะอาด
มันไม่เปื้อนเท่าไหร่โยมนะที่นี่ไม่เปื้อนเท่าไหร่
เป็นอุปกรณ์โอ้โห
เมื่อยแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหรอ
อ๋อ
เมื่อยแล้วเว้ย
อ๋อ
เมื่อยแล้ว
อ๋อ
ไปนอนได้เหรอ นอนได้ยัง นอนได้ยังลูก ขึ้นมานอนนะ
ญาติโยมครับวันนี้มาส่งจ๋อเข้านอนนะ
โอเคป่ะ โอ้ยทำไมทำตาหงอยๆงั้นเว้ยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเยี่ยมใหม่โอเคป่ะ หนูนอนก่อนวันนี้มืดแล้วเนาะโอเคยัง นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมใหม่นะ
พระพุทธบาทสระบุรีค่ะ
โอ้ยทำหน้าหงอยๆเว้ย
มีโยมบอกว่า
ออ
พระพุทธบาทสระบุรีค่ะ
อ๋อมีถือสำลีด้วย
วันนี้ส่งจ๋อเข้านอนนะครับ
นี่กินอันนี้เลยแซ่บ
มานะคะฝันดีจ๋อแล้วครับทุกคน จ๋อมีน้ำกินไหมครับ
จากนั่งกินตอนนี้นอนกินแล้ว
มีน้ำกินครับมีอ่อนอ่อนอ่อน จอลิงอ้วนผู้น่ารักจ้า ส่งจ๋อเข้านอนแล้วครับวันนี้ วาสนาของจ๋อมีวาสนาดี ชมบายครับ
เก่า กินบ้างน่ะกินบ้างลูก
ดีใจจังพระอาจารย์มาหาจ๋อแล้ว ญาติโยมวันนี้มาส่งจ๋อเข้านอนกันนะครับ สวัสดีค่ะจ๋อ
อร่อยไหมลูก
กราบสาธุค่ะจ้า จ๋อขี้อ้อน แล้วก็จ๋อขี้เกา กลางคืนยุงเยอะไหมครับไม่ค่อยเยอะครับ
ก็ขอหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะโยมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่เพราะมืดแล้วมันจะไม่ค่อยชัดคนโยม นะเริ่มมืดแล้วจะไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ นะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวหลังจาก ฉันเช้าเสร็จ แล้วก็กวาดลานวัดเสร็จก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ญาติโยมเนาะนะก็ขอหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะขอญาติโยมจงมีแต่ความสุขกายสบายใจทุกคนทุกท่าน นะ เจริญพร